คุณลุงผู้ปกครองทำงาน ห้า วัน มีวันหยุด สอง วัน หนึ่งในสองวันนั้น คุณลุงผู้ปกครองใจดี ยกให้มีไมตรีไปเปิดประสบการณ์นอกบ้านค่ะ มีไมตรี Channel มาแล้วนะคะ วันนี้จะนำเสนอ หนึ่งวันที่คุณลุงผู้ปกครองอนุญาต พามีไมตรีออกนอกบ้านไปเที่ยวค่ะ บางสัปดาห์ก็เที่ยวใกล้ๆ บางสัปดาห์ก็เที่ยวไกลหน่อยค่ะ สัปดาห์นี้เราไปกรุงเทพมหานครกันนะคะ วาร์ปมาแค่กระพริบตาเดียว
บางนาสีลม
ก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ใช้อุโมงค์ลอดทางแยกพัฒนาการเป็นครั้งแรก และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ก็ยังเป็นครั้งแรกที่ได้เจอน้องคนนี้ด้วย นั่นก็คือน้องรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองค่ะ โชคดีมากเลย
อะไรไม่เป็นไร
ถึงซีคอนแล้ว
เป็นที่จอดรถไปซะแล้ว
ถึงซีคอนแล้วนะคะ
จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นถิ่นเก่าของเราสองคนนะคะ เพราะว่าเรามีคอนโดที่อ่อนนุชค่ะ และตอนที่เราอยู่ที่นี่ สิบ กว่าปี เราก็มาซีคอนกันนับครั้งไม่ไหวเลย แต่ครั้งนี้ทิ้งช่วงไปนานค่ะ มีนัดกับพี่ๆ ลูกช้างมอชอแก๊งพี่สาวของมีไมตรีนะคะ วันนี้มาทานข้าวกันค่ะอัปเดตชีวิตเรื่องราวของแต่ละคน และไม่ได้เจอกันครบคนครบแก๊งแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วนะคะ วันนี้มีพี่มิม พี่นานา พี่แพตตี้ แล้วก็พี่จุ๋มค่ะ เดี๋ยวมีไมตรีจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เป็นการรีวิวอาหารของครัวบางนาค่ะ มาเจอแก๊งพี่สาวแต่ละครั้ง มีไมตรีก็จะได้เก็บความสุขกลับบ้านไปล้นๆทุกทีเลยค่ะ รักนะคะ และต่อจากนั้นก็ได้นัดเจอกับหนูโอะค่ะ เพื่อนที่น่ารักมากๆของมีไมตรีอีกคนหนึ่ง วันนี้อาโกมาด้วยค่ะ เก็บพลังบวกใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางต่อค่ะ ออกจากซีคอนสแควร์เราก็ได้แวะไปที่คอนโดของเราค่ะ เพราะว่ามีจดหมายบางส่วนที่จะต้องมาเก็บนะคะ ผู้เช่าแจ้งเข้ามาก็เลยต้องมาเก็บนะคะ เผื่อจะมีเอกสารที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ออกจากคอนโดก็มุ่งสู่จุดหมายต่อไปค่ะ
ไม่ค่ะตรง กำลังไปหาพี่จุ๋มนะคะ หุยต้องอุ้มเลยเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่กำลังจะมีดอกด้วยนะ อย่าลืมถ่ายรูปลง
อู้ พี่ตีห้ามทำหักนะ
นี่ระวังให้ระวังแมวแป๊บหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เห็น
โอเค
อ๋อนี่ดอกนี่ดอก
ดอก ใช่ใช่ดอกมันจะขึ้นสูงๆ
โอ้ย
นั่นล่ะค่ะ พี่จุ๋มเรียกไปที่บ้านเพื่อไปเอาของฝาก
คุณลุงผู้ปกครองแวะเซเว่นเพราะว่ามีไมตรีหิวน้ำ เล็กๆไม่ ใหญ่ๆเท่านั้น
ใหญ่ๆเท่านั้นทำไมจ๊ะ
ก็ดูความ ซื้อ ซื้อขวดมาขนาดนี้
ไม่อยากจะบอกว่าขณะที่มีไมตรีกำลังดื่มน้ำนั้น มีคนเชียร์ข้างๆค่ะ แทบจะสำลักน้ำกันเลยทีเดียว แล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดระยองต่อไปนะคะ ปลายทางของเราอยู่ที่บ้านฉางค่ะ เดี๋ยวนี้เดินทางสะดวกมากค่ะ แล้วก็แวะซื้อของเข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลุงผู้ปกครองเป็นคนที่จ่ายตลาดได้ ซื้อของแทนได้ ทำอะไรแทนได้หมดเลยค่ะ นี่คือซุปเปอร์แมนของมีไมตรีนะคะ แล้วก็เข้าบ้านกันค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ได้พักผ่อน พลังของคุณลุงผู้ปกครองล้นมาก
พี่มองเห็นมันด้วยเหรอ เขาบอกว่าต้องเอาไฟฉายส่องตามันดูอ่ะ
ใช่ค่ะ นั่นคือกิจกรรมเก็บน้องหนอนออกจากต้นไม้ และทั้งหมดก็คือหนึ่งวันของมีไมตรีวันนี้ค่ะ และก็ยังคงเรียบง่ายอยู่เหมือนเดิมค่ะ